งบพันล้าน ญี่ปุ่นลงทุนในไทยสร้างรถไฟฟ้า EV เล็งขายชุดแรก ห้าพัน คัน เริ่มต้นที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น โดยใช้ปั๊มบางจากเป็นจุดสวิตช์สลับแบตเตอรี่ให้แทนการต้องรอชาร์จไฟ ค่ายรถยนต์หลักๆยังไม่ขยับกับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ หรือที่เรียกกันย่อๆว่า EV ยังคงทำเพียงแค่ใช้ระบบไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid จึงเป็นโอกาสทองของบริษัทรถยนต์ใหม่ของญี่ปุ่นอย่าง Fomm ที่มีนายฮิเดโอะ ซึรุมากิเป็นประธานกรรมการบริหาร ทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้มาเองกับมือ นายฮิเดโอะเผยว่าบริษัทได้เตรียมการลงทุนครั้งใหญ่ โดยใช้งบประมาณนับพันล้านบาท โดยสร้างฐานการผลิตในประเทศไทย และจะส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก ก่อนหน้านี้เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัทได้นำรถยนต์ EV ตัวต้นแบบมาแสดงที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ สองห้าห้าแปด มาแล้ว จุดเด่นของ Fomm คือการที่สามารถลอยในน้ำได้ โดยมีตัวขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์ถึงสองตัว ฝังติดไว้กับล้อด้านซ้ายและขวา และยังเป็นรถยนต์ขนาด สี่ ที่นั่งที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก นอกเหนือจากนี้ Fomm ยืนยันว่าค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานนั้นถูกกว่าน้ำมันถึง สิบ เท่า และค่าบำรุงรักษาถูกกว่ารถยนต์ทั่วไปถึง หนึ่งร้อย เท่า และจะเปิดขายอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ที่กรุงเทพในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทแน่นอน อย่าลืมเตรียมตัวเก็บเงินกันนะครับ รถคันนี้สามารถจดทะเบียนและวิ่งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในเมืองไทยได้อย่างแน่นอน ชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดติดตามครับ เพื่อรับฟังข้อมูลดีๆในโอกาสข้างหน้าอีกครั้ง สวัสดีครับ